พระพุทธเจ้าของเราสมัยเป็นมหาชนก นั่น ช่วงนั้นเวลาสละราชสมบัติออกมาบวช มาบวชเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำความเพียรอยู่แต่ง่วง ง่วงนอนพี่เดียวง่วงแล้วก็มาลำพึงตนเองว่าเอ๊ะ เรานี่สละหมดทุกอย่าง ราชสมบัติเราก็สละมาบวชเราจะมีอะไรเป็นพิษเป็นภัยในพรหมจรรย์ของเรา มันไม่น่ามีอะไรเราสละได้หมดแล้ว พอคิดอย่างนั้นเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าโผล่ขึ้นมาเทศให้ฟังเลยยัง ท่านยังมีอันตรายมากพรหมจรรย์ของท่าน นิทาตันทิพิชัมมตา การง่วงนอนการบิดขี้เกียจการเมาอาหาร นิทาตันทิพิชัมมตา การง่วงนอนการบิดขี้เกียจการเมาอาหารกินมากเหล่านี้ สลิงลัทธาปะหูหิปริปันทโย อันตรายมากทีเดียวท่านจะบอกว่าไม่มีอันตราย การ เมาอาหาร การง่วงโงกง่วงการบิดขี้เกียจ สิ่งเหล่านี้ที่เต็มอยู่ในร่างกายของท่านนั่นแหละ คืออันตรายที่มากทีเดียว พระหุแปลว่ามากพระหูหิปริปันทโย อันตรายมากเลยทีเดียวสิ่งที่ท่านสละมาได้นั้นเป็นของภายนอก แต่ของภายในตรงนี้ที่เมาอาหารที่ง่วงเนี่ยโงกง่วงเมาอาหารนี่อันตราย